เรามาชมเรือนสักพลอยไพลินกันค่ะ ที่โกปีสี่สิบห้า เรือนนี้เป็นเรือนที่นอนสำหรับ หกที่นั่งหกที่นอน <laughs> อ้อยพูดผิดอีกแล้ว ที่พักหกที่นอนค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนฝูงมานอนคุยกัน ที่เนี่ยเหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์ แล้วเราก็เปิดห้องเนาะ นอนคุยนอนเมาส์มอยกันให้คิดถึง ดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็สวยงามค่ะ สะอาดใหม่ ที่นี่คือโกปีสี่สิบห้าห้วยกะปิค่ะ เรือนพลอยไพลินค่ะ